เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ รีวิวผลงานอีกหนึ่งผลงานที่ดีเยี่ยมอีกหนึ่งชุดนะครับผม อย่างชุดที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นชุด Jeep Grand zj นะครับผม อ่าคันนี้มันเป็นสปริงหน้าสปริงหลังนะครับชุดที่เห็นนี่คือฝั่งซ้ายมือนี้เป็น ชุด drop arm หน้านะครับผมลดระดับความชันของ arm นะครับผมแล้วก็ชุดนี้คือข้างหลังก็คือชุด drop arm หลังนะครับผมชุด drop arm หน้ามีตัว safe ค้ำด้วยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือชุด drop track bar นะครับผมอืมลดระดับความชันของ track bar นะครับชุด drop นี้ เริ่มทำความสูงที่สี่นิ้วจนถึงแปดนิ้วนะ นะครับอ่าสี่ สี่ หก แปดนะครับรองรับอืมได้เลยนะครับ ผลงานคุณภาพอีกแล้วครับปลายทางสระบุรีรอรับได้เลยขอบคุณครับเอาขอบคุณครับหน่อย
ขอบคุณครับ
โอเค